ริกเลย อยู่ทางลาวเขาเรียกหมากปม สงสัยมันเนี่ยมันเป็นปมๆอยู่นี่เนาะ เมนูอาหารวันนี้ ซุปหมากปม อันนี้คือเราปลูกเองอยู่ข้างบ้านนะครับ เอาเมล็ดมาปลูกนะครับ เป็นต้นแบบนี้ครับ ตรงรากมันจะคล้ายๆหัวไชเท้านะครับ แล้วมันก็จะออก อันนี้คือออกเม็ดมัน เหมือนมันออกผลเนาะ แล้วก็เก็บผลมัน นี่ครับดูครับ เนี่ยคล้ายๆเม็ดพริกเลย อยู่ทางลาวเขาเรียกหมากปม สงสัยมันเนี่ยมันเป็นปมๆอยู่นี่เนาะ มันเป็นปมๆข้อๆนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันก่อน นี่นะครับต้นมัน เป็นแบบนี้ เห็นไหมหนอ มันมีต้นที่ผมถอนออกแล้วนะ นี่มันจะมีรากแบบนี้เลย คล้ายๆหัวไชเท้าเลย เนี่ยครับ นี่คือต้นที่มันแก่แล้ว มันไม่ออกหมากแล้ว เราก็เลยถอนทิ้งนะครับ ตัวไหนที่มันยังออกหมากอยู่ ยังออกผลอยู่ ที่มันออกผลแบบนี้ นี่ อันนี้เล็กๆอย่างนี้ ยังไม่เอา เดี๋ยวเราให้มันโตอีกนิดนึง เล็กๆอย่างนี้ยังไม่เอานะครับ นี่ได้เยอะแล้ว วันนี้พอได้ทำเมนูแปลกๆให้ทุกๆคนได้รับชมแล้วนะครับ ไปติดตามชมกันว่าหมากปมจะเป็นเมนูอะไร นะครับ เราก็มานึ่งนะครับ เป็นแนวนึ่งปิดฝา เดี๋ยวรอให้หมากปมสุกก่อนนะครับ ว้าวว้าวว้าวสุกแล้วครับ ว้าวว้าวว้าวสุกแล้วครับ
ว้าว
กลิ่นหอมไหมเนี่ย เครื่องปรุงของมันนะครับ ก็จะเป็นขิงนะครับ ขิงเกลือ
เอลซ่า
แป้งนัวเข้าไป พริกผง ก็คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่ครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับ แต่วัตถุดิบอาจจะ หายากนิดนึง เป็นของแปลกที่ บ้านเราไม่ค่อยเคยเห็น แต่เป็นเมนู พื้นบ้านทางลาวเหนือนะครับ ตัวนี้เขากินกันประจำนะครับ FC คนลาวขอคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าอร่อยแค่ไหน
กินเลย อ่ะ กิน
หวาน หวานดี หวานเผ็ดเค็ม อร่อยดีครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย อร่อยนะเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเมนูใหม่ๆแบบนี้จะได้ถึงท่านทุกคน